มาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของสถานที่จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นของโรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า อยู่ที่ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับ ก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมขอฝากคุณผู้ชมนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาในเขตพื้นที่ของอำเภอควนกาหลงครับ แวะไปใช้บริการแวะไปอุดหนุนร้านอาหารตามสั่งกันได้เลยนะครับที่หน้าอำเภอควนกาหลงเก่าครับ อำเภอควนกาหลงหลังใหม่เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลอันนั้นคือหลังใหม่นะครับแต่อำเภอควนกาหลงหลังเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ติดกับโรงพักควนกาหลงนะครับหรือติดกับสภ.ควนกาหลงครับนั่นคือที่หลังเก่านะครับ แล้วจะมีร้านอาหารตามสั่งอยู่ร้านหนึ่งไม่ใช่ร้านข้าวแกงนะครับไม่ใช่ร้านข้าวแกงครับเป็นร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ตรงข้ามกับอำเภอควนกาหลงเก่าครับหรืออยู่ติดกับสามแยกทางไปวัดวังผาสามัคคีนะครับอยู่ติดกันตรงนั้นเลยครับที่ตรงสามแยกตรงนั้นเลยครับนะครับหรืออยู่เยื้องๆกับอาสาราศาลาพักรถนะครับของทางหลวงนะครับ คุณผู้ชมไปใช้บริการตรงนั้นได้เลยครับอาหารตามสั่งไม่ว่าจะเป็นมื้อเที่ยงนะครับหรือจะเป็นการซื้อใส่กล่องนะครับหรือจะเป็นการซื้อแบบกับข้าวนะครับไปใช้บริการที่นั่นได้เลยครับร้านอาหารตามสั่งอยู่ตรงหน้าอำเภอควนกาหลงเก่าครับ นะครับ ไปใช้บริการกันได้ครับเป็นร้านของไทยพุทธนะครับ เจ้าของร้านใจดีด้วยครับนะครับเป็นกันเองครับนะครับ ผมก็ไปใช้บริการอยู่บ่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าผ่านไปแถวๆนั้นส่วนมากผมก็จะไปใช้บริการกันนะครับเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาในเขตพื้นที่ของควนกาหลงนะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นไทยพุทธนะครับก็สามารถที่จะแวะอุดหนุนกันได้เลยที่ร้านอาหารตามสั่งของอ่าพี่สาวนะครับที่เป็นกันเองมากๆเลยครับนะครับร้านอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ซื้อเป็น ใส่กล่องได้ด้วยครับนะครับหรือจะเป็นซื้อเป็นแบบกับข้าวนะครับก็สามารถที่จะใช้บริการตรงนั้นกันได้เลยครับทีนี้ฝากคุณผู้ชมติดตามช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยครับถ้าท่านใดที่เจอทาง TikTok ช่องบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับไปติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมได้เลยครับนะครับแล้วก็ท่านที่เจอทางคลิปเรียวของ Facebook นะครับไปติดตามที่ช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมได้เลยครับฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับเวลามีเทปรายการใหม่ๆออกอากาศเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของสาระข่าวสารที่บันทึกเทปแล้วก็นำมาออกอากาศให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันทางช่องของ TikTok อ่าไม่ใช่ครับทางช่องของ YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็ ในวันนี้นะครับดังที่เปิดประเด็นไปว่าในเรื่องของสถานที่จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเนี่ยนะครับของโรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า อยู่ที่ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับเขาจะจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดถ้าต้องการที่จะร่วมกันบริจาคของขวัญบริจาคอาหารบริจาคขนมบริจาคเครื่องดื่มนะครับหรือจะเป็นบริจาคสิ่งของอื่นๆนะครับรวมไปถึงเงินรางวัลเพื่อที่จะมอบให้กับเด็กๆเนื่องในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่โรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ย มิตรภาพที่ สี่สิบเก้า นะครับที่เขาจะจัดขึ้นกันในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับโดยโรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยนะครับที่อยู่นะครับที่ดูในการจัดส่งเผื่อบางทีท่านอยู่ต่างจังหวัดยังสามารถที่จะจัดส่งเป็นของขวัญของรางวัลให้กับเด็กๆได้อยู่นะตอนนี้นะครับยังทันอยู่ครับวันนี้วัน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 นี้คือวันพุธนะครับวันนี้วันพุธที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลือเวลาอีก สาม วัน สี่ วันนะครับก็ยังทันอยู่ครับส่งด่วนจีไปรษณีย์จ๋าได้เลยครับนะครับส่งไปรษณีย์ส่งทางแฟลชทางเคอรี่หรือขนส่งอื่นๆนะครับส่งแบบด่วนๆขอแบบด่วนๆด่วนจีเลยครับเด็กๆจะได้แบบมีของขวัญวันเด็กได้กันทุกๆคนในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ สถานที่ในการจัดส่งครับจ่าหน้าซองเลยครับจ่าหน้าพัสดุเลยครับว่าโรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพ สี่สิบเก้า ครับที่อยู่ สองสามศูนย์ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลรหัสไปรษณีย์ เก้าหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ครับ นะครับหรือจะติดต่อสอบถามเพิ่มเพิ่มเติมได้ที่โรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ อ่ะขออภัยครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ โดยผู้อำนวยการรักชาติข้างแก้วนะครับผู้อำนวยการนายรักชาติข้างแก้วเป็นผู้อำนวยการณปัจจุบันนี้ที่โรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า ครับพร้อมทั้งนี้จะมีหน่วยงานของภาครัฐหน่วยงานของเอกชนในพื้นที่ของตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กให้กับเด็กๆที่โรงเรียนทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนุ้ยเป็นแม่งานครับนะครับโดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนุ้ยเป็นแม่งานนะครับแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนในเขตพื้นที่ของตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติให้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า นะครับที่อยู่ สองสามศูนย์ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลรหัสไปรษณีย์ เก้าหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ นะครับหลายๆท่านบอกว่าทำไมผมถึงอ่า ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่โรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า นะครับของตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับ เพราะว่าผอ.รักชาติข้างแก้วเนี่ยเคยให้ผมไปร่วมงานนะครับในสถานศึกษาแห่งหนึ่งตอนที่ท่านอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับก่อนที่ท่านจะย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า นะครับท่านท่านอยู่ที่โรงเรียนอื่นก่อนนะครับแล้วท่านก็ให้ผมเนี่ยให้โอกาสผมในการไปร่วมงานที่โรงเรียนนั้นกับท่านรักชาติข้างแก้วนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่อยู่ในเขตพื้นที่แถวๆบ้านผมนะครับกรุณารับทราบไว้ด้วยครับว่าผอ.นะครับผู้อำนวยการรักชาติข้างแก้วคือผู้ผู้ที่มีพระคุณสำหรับผมอีกท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นรับทราบไปด้วยครับไอ้พวกสมุนเสือกแถวๆบ้านผมเนี่ยแหละครับรับทราบไปด้วยครับ นายรักชาติข้างแก้วนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับได้เป็นผู้มีพระคุณต่อผมนะครับผมก็เลยต้องอามาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโรงเรียนที่ผอ.นะครับผู้อำนวยการรักชาติข้างแก้วไปเป็นผู้อำนวยการอยู่ในณสถานที่ต่างๆโดยปัจจุบันนี้ณวันนี้นะครับผู้อำนวยการรักชาติข้างแก้วได้ดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า นะครับที่อยู่ สองสามศูนย์ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลรหัสไปรษณีย์ เก้าหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ นะครับผมจึง ได้มาบันทึกเทปแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติของโรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า ในเทปนี้นะครับเพราะว่าผู้อำนวยการปัจจุบันของโรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า คือนายรักชาติข้างแก้วนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อผมอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็เลยตอบแทนพระคุณของท่านโดยการมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโรงเรียนที่ท่านได้เป็นผู้อำนวยการอยู่ในณตอนนี้นะครับเพื่อที่จะร่วมกันส่งมอบประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆท่านได้ร่วมส่งมอบของขวัญของรางวัลให้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ยมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า กันนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณให้กับท่าน ผู้อำนวยการรักชาติข้างแก้วที่มีพระคุณต่อผมนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกสมุนเสือกแถวบ้านผมทั้งหลายรับทราบไว้ด้วยก็แล้วกันครับนะครับสำหรับเทปนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ